กอดแน่นๆนะน้อง พี่พี่เวียร์พาเบลล่าซ้อนท้ายมอไซค์สุดหวาน โฟกัสมือกลัวตกอะแหละ เป็นพระเอกที่ชีวิตดีดีขาขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งแฮปปี้ทั้งเรื่องการงานและความรักของหนุ่มคนนี้ก็ไม่น้อยหน้า เพราะปลูกต้นรักกับนางเอกรุ่นน้องอย่างเบลล่ารานีมาได้ถึง แปด ปีแล้ว สำหรับหนุ่มเวียร์นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นรักสัตว์ แถมยังมีสุนัขแสนรัก ชื่อพี่เวอีกด้วย ล่าสุดทั้งเวียร์และเบลล่าได้มีงานพรีเซนเตอร์คู่กันครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า รุ่นใหม่ ซึ่งเบลล่านั้นได้นั่งซ้อนท้าย ชมวิวเพลินตลอดเส้นทาง ซึ่งพี่เวียร์นั้นได้เล่าในวันแถลงข่าวว่า ตัวเองนั้นเคยพาเบลล่าซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาบ้างแล้ว แต่เบลล่าชอบที่จะนั่งรถยนต์มากกว่า แต่ด้วยบรรยากาศเส้นทางธรรมชาติก็ทำให้ประทับใจมากๆเช่นกัน ฝั่งเบลล่าได้พูดเสริมต่อว่าพี่เวียร์นั้นเป็นผู้นำที่ดี เวลาซ้อนท้ายก็ขี่นุ่มนวล นั่งสบายอุ่นใจ ขับขี่ปลอดภัย แหมชมกันออกสื่อขนาดนี้บรรดา เอฟ ซี ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักที